ถึงแล้วค่ะ HopInn สงขลาค่ะวันนี้หาดใหญ่ สมาชิกบัตรทองเลือกของได้ฟรีหนึ่งชิ้น ค่าที่พักนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทต่อคืน แต่ราคาจะอัปเดตเป็นรายวันนะคะ ชากาแฟทานฟรีตอนหกโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะคะ มาค่ะ ห้องสองศูนย์ห้า โต๊ะอ่านหนังสือนะคะ ก็มีน้ำนะคะ พร้อมแก้วนะ แล้วก็มีตู้เย็น ในตู้เย็นนะคะ ก็เป็นตู้เย็นเล็กนะคะ อยากแช่น้ำก็แช่ค่ะ ข้างตู้เย็นมีที่เปิดขวดด้วยนะคะ ไม้แขวนเสื้อค่ะ ไม่มีตู้เสื้อผ้า ห้องนอนนะคะ สะอาดเรียบร้อยสไตล์ HopInn ค่ะ ก็มีผ้าขนหนูนะคะ ให้สองผืนนะคะสำหรับผู้เข้าพักสองท่าน หัวเตียงนะคะ ก็มีปลั๊กไฟนะคะ หนึ่งปลั๊กนะคะ แล้วก็ทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นโซนอ่านหนังสือค่ะ น้ำดื่มสองขวดนะคะ แก้วน้ำสองแก้ว ปลั๊กไฟหนึ่งปลั๊กนะคะสำหรับนั่งชาร์จไฟอ่านหนังสือทำงาน ทีวีก็อยู่ปลายเตียงนะคะ ประตูนั้นคือห้องน้ำ ส่วนประตูเนี้ยก็คือเปิดออกไปเป็นระเบียง ตากผ้าชิ้นเล็กได้ค่ะ ห้องน้ำนะคะ สว่าง สะอาด มีน้ำอุ่น ตามนี้เลยค่ะ มีสบู่เหลวแล้วก็ยาสระผมให้แบบนี้นะคะ แต่คอตตอนบัดกับหมวกอาบน้ำไม่มีต้องเตรียมมาเองจ้า ราวแขวน มีทิชชู่ให้ ในห้องน้ำหน้ากระจกนะคะ ก็มีปลั๊กเอาไว้นะคะสำหรับไดร์ผม เป็นห้องห้ามสูบบุหรี่นะคะ ก็มี ไวไฟ รหัสอยู่ในห้องนี้ แผนผังห้องนะคะ